ขณะนี้ทั่วทุกพื้นที่ สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ยังประสบปัญหาภัยแล้ง ขณะเดียวกันพบว่ามีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่อำเภอวังโป่ง นายบุญธรรมทองเสียน อายุ ห้าสิบหก ปี ชาวบ้านวังไทรทองหมู่ที่ เจ็ด ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวว่าแม้ว่าในช่วงฤดูแล้งชาวบ้านทั่วไปจะพบกับปัญหา ทั้งเรื่องความเป็นอยู่น้ำดื่มน้ำใช้ รวมทั้งน้ำในการเลี้ยงสัตว์ แต่ขณะเดียวกันในความเดือดร้อนนั้น ก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน คือตนเองและคนในครอบครัว ได้ออกหาจับเขียดในช่วงกลางคืนโดยใช้ไฟส่อง และใช้อุปกรณ์จับโดยการทำขึ้นเองใช้ขวดพลาสติกเจาะเป็นรูแล้วทำเป็นกรวย มัดติดกับไม้ไผ่ยาวเมตรครึ่งแล้วนำมาครอบเพื่อให้เขียดกระโดดเข้า ส่วนบางคนก็ใช้มือจับเขียดตามทุ่งไร่ทุ่งนา ซึ่งเขียดจะมีอายุและได้ขนาดในช่วงฤดูแล้งนี้เท่านั้น หลังจากที่จับมาแล้วก็นำมาทำความสะอาด นำมาปรุงเป็นอาหาร โดยนำเขียดมาทำแกงคั่วอ่อมใส่ผักชีลาว และปิ้งย่างซึ่งมีรสชาติหอมอร่อย และนำมาทำเป็นเขียดตากแห้งหรือเขียดแดดเดียว ส่วนที่เหลือจากประกอบอาหารแล้วนำไปขายตลาด เขียดตัวสดๆขายกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท ส่วนเขียดตากแห้งขายกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท ด้านนายลีโอชัยปัญญาอายุ สิบแปด ปีบอกว่าช่วงปิดเทอมออกมาจับเขียดขาย ช่วยพ่อแม่หาเงินอีกทางวันในอากาศร้อนจัดจับได้ ห้าถึงสิบ กิโลกรัม และสามารถทำเงินพอมีรายได้ใช้จ่ายในช่วงฤดูแล้งและเปิดเทอมที่จะถึงนี้